สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดเครื่องเสียงไททัน4ประตูนะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากหนองแคสระบุรีนะก็ มาวันเดียวเสร็จนะฮะก็จะเสร็จมืดๆเหมือนเดิมนะครับ 3-4 ทุ่มนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็คันนี้จะเน้นงานติดตั้งในช่องเดิมๆเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนตู้เนี่ยก็จะเป็นตู้ 10 นิ้ว ขยับเบาะคือเน้นพลังเสียงหน่อยนะฮะก็นอกนั้นก็จะติดตั้งในตำแหน่งเดิมๆนะฮะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปนี้ก็จะมีเปลี่ยนหน้าจอ ส่วนรุ่นนี้จะเป็น 2020 แล้วกันเนาะ รุ่นนี้เวลาเปลี่ยนหน้ากากจะมีชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่นะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกค้าเปลี่ยนเป็นชิ้นใหญ่เลย เพื่อความสวยงาม แต่หน้ากากก็จะราคาค่อนข้างจะแพงนะฮะรุ่นนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันคร่าวๆนะครับ คันนี้ไม่ได้เปิดเต็มที่นะครับ เพราะว่า เสร็จดึก หลายวันหลายคืนแล้วก็ เกรงใจข้างบ้านเขาแล้วก็เอาแค่พอประมาณเนาะลูกค้าได้ฟังเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็ ส่วนในคลิปนี้ก็จะเปิดแบบพอประมาณแล้วกันเนาะโอเคครับ
มีคนเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยฉันถูกใจฉันเหลือเกินฉันน่ามองบอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเหนือหรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆว่าชอบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็คุยกันสักนิดนึงได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะหัวใจที่เจ้าไว้เช่นไร ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆสาวเอ๋ยต้องพูดความจริงเธอจึงเข้าใจ หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือหรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ช ที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม ในเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็อยู่ด้วยกันสักนิดนึงได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไม่สนคนอื่นก็ใจฉันที่ มันยกให้เธอ
ก็มาเริ่มจากชุดหน้านะครับ คันนี้ลำโพงหน้ารถไม่มีนะครับ ไม่ได้ใส่ลูกค้าไม่ใช้นะครับ แล้วก็จะมีชุดฟิวส์กันช็อต2ตัวพร้อมแท่นวางนะ ก็ติดตั้งไว้สวยงามนะครับ ส่วนลำโพงที่ประตูด้านในนะครับ ทั้งทุกประตูเลยครับ ลำโพงอันนี้จะใส่เป็นลำโพงยี่ห้อ MTX ขนาด 6 นิ้ว ทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังนะครับ แล้วก็ tweeter ก็ใช้เป็น speaker พัดรุ่นสีดำนะครับ เสียงแหลมที่ประตูหน้าเนี่ย เราจะมีการทำ spacer ให้มันเป็นมุมเงยนะฮะ ถ้าเจาะติดเลยเนี่ย มันด้านมันจะคว่ำนะ ก็อันนี้เราก็จะออกแบบไว้ให้แบบเวลายืนฟังนอกรถก็จะชัดๆใสๆพอดีนะฮะ ก็ประตูหลังก็เหมือนกันนะครับ ประตูหลังก็จะเจาะใส่แต่เป็น tweeter จาน speaker พัดนะ ก็ อยู่ในตำแหน่งที่ หน้าไม่คว่ำนะครับ แล้วก็อยู่ในระยะที่ฟังพอดีนะครับ ก็ต่อเนื่องเหมือนกันครับ ด้านหลังก็จะใช้เป็น 6 นิ้ว MTX แล้วก็เสียงแหลมก็จะติดตั้งในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ส่วนชุดตู้หลังเบาะนะครับ คันนี้ก็จะมีติดตั้งแผ่นแดมหลังตู้นะครับ แล้วก็ ส่วนตู้ซับเนี่ยก็จะมีขยับเบาะออกมานะฮะ ก็ในระยะที่แบบว่าประมาณ 2 นิ้วนิดหน่อย ส่วนสเปคที่ใช้ก็จะ เป็น 10 นิ้ว 180 แม่เหล็ก 2 ก้อน หนา 25 นะครับ ก็ ส่วน Power Amp ที่ใช้ขับเบสก็จะอยู่ที่ 2,000 วัตต์ RMS นะฮะ ก็ถ้าเน้นพลังเสียงนะฮะ ก็ขยับเบาะไม่มาก ชุดนี้จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะดีนะ ก็ คือเรียกว่าดังเกินตัว ตัวจริงนะครับ ส่วนในคลิปเนี่ยผมไม่ได้เต็มที่เพราะว่ามันดึกแล้วนะ ส่วนช่วงที่ลูกค้าเขาได้ฟังอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็แฮปปี้กัน ลูกค้าบอกว่าลูกค้ามีรถอยู่ที่บ้านอีกคันนึงนะครับ เป็น 12 นิ้ว ตีตู้ bandpass มานะเขาลูกค้าบอกเองเลยนะครับว่าชุดนี้ ดังดีกว่า ดังมันกว่าชุดนั้นเลย ก็ยังว่าเหลือเชื่อตู้มันเล็ก มันดังกว่าได้ไงนะ เน้นลั่นๆขยับเบาะแล้วก็ชุดนี้ก็จะจบนะ ได้กำลังเสียงที่ค่อนข้างดีนะ แต่สุดท้ายมันก็คือตู้เปิดนะครับเพื่อนๆ มันเป็นตู้หลังเบาะที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่ามันก็คือดีที่สุดแหละ เราเลือกสินค้าให้มันตรง กับลูกค้าที่จะใช้งานนะ แต่ถามว่ามันจะดีเท่าตู้ยกเบาะไหม ไม่เท่านะครับ ต่างเยอะนะ ก็ยังไม่เหมือนกัน พวกนั้นจะเป็นตู้ bandpass ยังไงก็พลังเสียงดีกว่านะ คันนี้จะเปลี่ยนหน้าจอใหม่ด้วย เปลี่ยนหน้าจอเป็น Android ตัวนี้จะเน้นเสียงหน่อยนะ ก็จะเป็นแบรนด์ยี่ห้อ Nextvox เนาะสำหรับท่านที่ เคยใช้ เครื่องเสียงยุคเก่าๆ ก็จะเคยรู้จักยี่ห้อ Nextvox นะตัวนี้เขาจะทำ เรื่องจอมานานแล้วนะฮะ ก็ ตำแหน่งปลีก็ติดตั้งไว้ใต้จอนะครับ ตรงนี้ก็ ย้ายสวิตช์ไฟผ่าหมากไว้ด้านล่างนะก็จะเป็นชุดสำเร็จของมันเลยนะฮะ อันนี้ผมรีบถ่ายนะไม่ได้เก็บรายละเอียดเยอะเพราะว่าลูกค้ามาไกลนะก็กลัวจะกลับดึกก็ เลยเก็บรายละเอียดไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับท่านที่สนใจงานติดตั้ง เครื่องเสียงรถ4ประตู ถ้าเน้นแบบว่า สุดในรุ่นเอางี้ดีกว่า สุดในรุ่นเนี่ยผมแนะนำให้ขยับเบาะหน่อยนะถามว่า 12 นิ้วจะดังกว่า 10 นิ้วไหม ถ้า 12 นิ้วขยับเบาะเยอะๆ ก็เสียงดีกว่า 10 นะ แต่ส่วนใหญ่นะเท่าที่เจอเนี่ย มีลูกค้าทักมาถามบ้างอะไรว่า ทำ 12 นิ้วหลังเบาะมาทำไมสู้ตู้ รถแคปตู้พื้นไม่ได้ สู้กันไม่ได้นะครับ 10 ต่อให้เป็น 12 นิ้วก็เหอะ เพราะตู้หลังเบาะมันก็คือตู้หลังเบาะ ทุกๆร้านเนี่ยก็พยายามจะ ทำให้มันยื่นน้อยที่สุด หรือขยับเบาะน้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเล่น 12 นิ้วตู้หลังเบาะเนี่ย มัน ขยับเบาะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ขยับเบาะกันเยอะเขาขยับเบาะเท่ากับตู้ 10 นิ้วเนี่ยในความดังเนี่ย ถ้าปริมาตรตู้เท่ากันนะครับ ขนาดขยับเบาะเท่ากันเนี่ย10 นิ้วจะได้พลังเสียงที่ดีกว่า ถ้าเลือกดอก ให้ตรงกับ หมายความว่าดอกตรงความต้องการคือต้องการตู้เปิดด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งได้พลังเสียงที่ดีนะ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ เรื่องตู้หลังเบาะที่จะดังหรือไม่ดังนะครับ สำหรับท่านที่ ไททันนี่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับไททันเนี่ยคือว่ามันสามารถไม่ขยับเบาะก็ได้นะเหมือนกับวีโก้นะ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการพลังเสียงอะไรที่มันดังรุนแรงอะไรมากก็ ตีตู้แบบไม่ขยับเบาะได้นะฮะไททันทำได้เหมือนวีโก้นะแต่ถ้าเน้นพลังเสียงหน่อยก็ขยับสักนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ขยับเบาะอยู่เท่าๆกับ D-Max All New นะครับประมาณ 2 นิ้วประมาณนี้นะฮะ โอเค สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ ทิ้งข้อความเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมว่างผมจะเข้าไปตอบ หรือท่านที่ต้องการคำตอบที่รวดเร็วก็แนะนำให้โทรศัพท์เลยครับ อันนี้ผมสะดวกสุดนะ เพราะผมต้องทำงานด้วย ก็จะไม่ค่อยได้ว่างเข้าไปตอบใน YouTube กับในข้อความในเพจนะ ก็เพื่อนๆก็โทรเลยดีกว่าครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 สำหรับช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ